จากปู่นะคะกอดกอดจากน้องนินนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมายจากปู่นะคะ สวัสดีครับแม่นมจากปู่นะคะ พี่นะพี่เจ้านางน้องแบงค์สวัสดีครับ Good morning ครับพี่เจ้านางกอดกอดจากน้องแบงค์นะคะ สวัสดีค่ะแอปปู่คนเดินป่าจากพี่พวงนะคะ คุณปู่คนเดินป่าค่ะจากน้องแมวนะคะ สวัสดีครับยายนินจากปู่นะคะ สวัสดีคุณแม่นมจ๋าจากพี่หมายนะคะทักทายจากพี่นางนะคะ สวัสดีคุณแมว จากปู่นะคะ พี่หมายก็ทักทายมานะคะ พี่คิวเพชรน้องแบงค์สวัสดีครับกอดกอดมานะคะพี่ไปเจอน้องแบงค์อยู่ที่ห้องน้องคิวนะ ครั้งแรกนะที่เจอน้องแบงค์อยู่ที่ห้องน้องคิวนะ จากนั้นน้องแบงค์ก็มาให้กำลังใจตลอดนะ แม่นมก็เอากับเขาด้วยใช่ใช่ ถึงเวลาที่เราจะได้กินยำพี่อ้ายแล้วค่ะตอนนี้นะคะ สวัสดีแอดหมายใจจริงจากพี่พวงนะคะ สวัสดีคุณการจ้าจากพี่หมายนะคะ ปู่คนเดินทางน้องแบงค์สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับปู่ครับจากน้องแบงค์นะคะ สวัสดีครับย่า จากปู่นะคะ เกยยุชายกลางทักทายกาแฟยิ้มสู้ๆจากพี่อ้ายนะคะ พี่นางก็กอดกอดมาพี่หมายก็ทักทายมาค่ะ ป้าแอดก็แบบนี้ขอผ่านค่ะ ไม่เอาเยี่ยงอย่างไม่เอาไม่เอา1,000,000%อีจากพี่พวงนะคะ เคยพลาดมาแล้วเนี่ย ผ่านมาแล้วประสบการณ์อย่างนี้มีหลายบ่อย ด้วยตอนนี้ลืมไปก่อนค่ะจากพี่พวงนะคะน้องแนนขึ้นไลฟ์ไปเป็นกำลังใจน้องแนนได้นะคะทุกคน ไทยบ้านเลี้ยงเป็ดขึ้นไลฟ์นะคะ รักปลายายนี่น้องแบงค์สวัสดีครับ ยามเช้านะคะ น้องแมวกอดกอดมานะคะทักทายใครไม่ทั่วถึงขอไปด้วยนะครับ จากพี่อ้ายนะคะ29สวัสดีค่ะ คุณยายน้อง เข้าพี่เมียไม่ทันนะไปหลังบ้านนะคุณยายน้อง สวัสดีจ้าน้องวีสวัสดีค่ะ คุณยายน้อง พี่ยายน้องนะคะ พี่หมายก็ทักทายมาทุกกี้หัวใจบวกบวกทุกกี้หัวใจ mini heart มาให้ทุกกี้ก็จับเจาะอยู่นะคะ คุณยายน้องอีคิวน้องแป๊กสวัสดีครับกอดกอดมานะคะ ทุกกี้หัวใจบวกบวกมานะคะ สวัสดีคุณยายน้องจ๋าจากพี่หมายนะคะ สวัสดียายน้องอีคิวจากพี่นางนะคะ สวัสดีครับพี่ยายน้องจากปู่นะคะ สวัสดีคุณตุ๊กกี้จากปู่นะคะ แม่นม หม่อมแม่ยายน้อง ไหว้กาแฟยิ้มสู้ๆจากพี่อ้ายนะคะ ขอบคุณ5ดวงตากับ29 love นะคะ รออีก1 love นะคะเดี๋ยวพี่จะลง <laughs> ได้35 นาทีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมแวะเวียนไปหลังบ้านไปดูคลิปเด้อทุกคน ไปส่องดูคลิปกันหลังบ้านได้เด้อ ยังไม่ได้ทักใครขอสวัสดีมัดรวมนะคะ จากปู่ยุทธนะคะ ปู่ยุทธก็ทำเวลาอยู่เนาะ เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะปู่ยุทธก็จะ ยาวๆเนาะจะทำเวลายาวๆนะ ตั้งไว้กลางคืนเนาะ ป้านัทสวัสดีค่ะป้านัทป้าแจป้านัทหลุดเหรอ สวัสดีค่ะเลิฟ30มาแล้วมาแล้วเลิฟ30ได้แล้ว2 บาท สวัสดีป้านัทจากปู่ยุทธนะคะสวัสดีจ้าป้านัทจากยายน้องนะคะ สวัสดีป้านัทนะคะสวัสดีชายใหญ่จากยายน้องนะคะปู่เดินทางสวัสดีจาก ยายน้องนะคะ น้องจ่าย432 บาทไว้แบบนี้432ของพี่ไงม39 432ม39นะคะม39หลงจ่ายกี่เดือนแล้วน้องแมวกี่เดือนแล้ว นานยังนานยัง ถ้าม39ถ้ายังไม่ถึง6 เดือนน่ะ ถ้ายังไม่ถึง6 เดือนหยุดได้นะคะหยุดได้นะ แต่ถ้าถึง6 เดือนแล้ว6 เดือนขึ้นไปแล้วนะไม่ได้นะคะ อันนี้ข้อมูลยังไม่แน่นเนาะไปหาดูนะคะไป search หาดูนะ ตอนนั้นที่เนี่ยพอเราหลงเข้าไปเนาะพอเราหลงเข้าไปมันก็จะ พอเราอายุครบแล้วมันจะได้น้อยนะคะ อย่างพี่นี่ทำงานมานานเนาะทำงานมานานแต่พี่ขาดอยู่10 ปีนะ12 ปีที่พี่ไม่ได้ส่งเนาะ แต่พี่ก็มาส่งต่อนะมาส่งต่อจนถึงทุกวันนี้แหละม39ก็เอาไว้รักษาตัวนะเพราะว่าพี่ ต้องหาหมอโน่นนี่นั่นเนาะก็เลยเอาไว้ก่อน จริงๆนะก็อยากจะเกษียณนะคะอยากจะเกษียณนะ แต่เอาไว้แต่ม39ก็จะรักษาได้เป็นบางโรคนะบางโรคก็อาจจะไม่ได้ประมาณนี้เนาะ สวัสดีพี่วีสวัสดีนะคะเกือบไม่ได้อ่านของน้องแมวนะคะข้อความสำคัญนะคะ ยังไม่ทักทายขอโทษนะคะ